สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมอ่าตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight ข่าวอีกครั้งแล้วนะครับอ่า วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครครับ Seven Knight แน่นอนครับ อ่ะเดรอนอเวกก็รีวิวไปแล้วคงไม่ได้รีวิวเดรอนหรอกครับ อ่าก็จะเป็นตัวนี้ครับเจฟครับผมนี่ครับอ๋อ อ๋ออัศวินมังกรของเราครับ นะครับ เจฟครับอ่านี่ครับ ก็เป็นหนึ่งใน Seven Knight ที่ ทุกคนน่าจะรู้จักดีครับนะครับแล้วก็แฟนคลับเจฟครับ นะครับโดยเฉพาะ ทีมถึกโดยที่มีเจฟยืน นะครับลูดี้ซันเซเลอร์นะครับ เจฟนะครับเอลิเซียนะครับ แล้วก็ลุกครับผมนี่ครับอ่าเป็น meta ของ น่าจะเป็นก่อน meta ก่อนๆนี้นะครับซึ่งเป็น meta ทีมถึก อ่ะก็จะมีเจฟเป็นตัวยืนอีกตัวหนึ่งนะครับ damage ซึ่งถือว่าเถื่อนมากครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะ อ่า drop ลงไปนะเพราะว่ามีเดโรนเวกมานะครับอ่าแล้วก็มีพวก ไค เทโอนะครับซึ่ง meta ทีมสูงนะครับแต่ว่า อ่าทีมระดับเราครับ พันห้าพันหกพันเจ็ดถึงสองพันก็ยังใช้เจฟได้อยู่นะครับผมก็ใช้เหมือนกันนะถ้ามีผมก็ใช้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทีมหลักของผมนะแต่ว่าผมก็สะสมไว้ อ่ะเราไปดู skill กันดีกว่าครับว่า มันมีอะไรบ้างครับเจฟครับ อ่านี่ครับรูปลักษณ์ของพี่แกครับ costume ก็มีนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าหมดเขตไปหรือยัง อ่านี่ครับ costume นะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวที่เท่อีกตัวหนึ่งครับใน Seven Knight นี่ครับใครชอบแบบไหนก็เอาไปครับนี่ออกแนว มังกรดำนะครับ เถื่อนๆนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าหมดเขตไปยังครับอ่าน่าจะหมดเขตไปแล้ว อ่านี่ก็มังกรยุโรปครับอ่าเกาะทอง อันนี้ก็อัศวินครับ อ่าถือเหลา <laughs> นี่ครับชุดเซนเซย่าครับอ่า เป็นชุดที่สวยชุดหนึ่งครับแต่ผมไม่ชอบหลังมันครับหลังมันดู เรียบๆเกินไปหน่อยนะครับอ่านะครับ เจฟ นี่ออกแนว ญี่ปุ่นญี่ปุ่น <laughs> หรือเปล่านะครับอ่า เหมือนกับเจฟใส่เกาะยักษ์ครับแล้วก็มีมังกรครับอ่าใครชอบชุดไหนก็ จัดไปเลยดีกว่านะครับ ถ้ายังเปิดขายอยู่นะ อ่า เรามาดู passive skill กันดีกว่าครับ นี่ครับ passive skill เจฟแน่นอนครับ buff ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเองได้รับนะครับแล้วก็สะท้อนกลับออกไปจากความเสียหายที่โดนโอ้โห ยิงมาพันครับอ่า เจฟโดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ห้าร้อยครับสะท้อนกลับห้าร้อยครับ นะครับ ยิงมาพันครับถ้าตัว damage สัก แสนหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะนะครับ ก็ ฝั่งตรงข้ามโดนห้าหมื่นครับ นะครับตัวนี้มันสะท้อน damage นะครับคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันก็โดนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปก็คือมันใส่ Blade Mail มานะครับโดนคนละครึ่งนะครับ อ่านี่ครับ skill passive แล้วก็ buff ป้องกันสถานะให้ตัวเองสาม turn ก็แน่นอนครับ stun ช็อต อ่าใบ ไม่มีผลกับมันครับสาม turn นะครับ ถือว่า มันไม่ถึกครับแต่ว่า skill passive มันทำให้มันถึกนะดูมันมันถึกนะครับอืม มันก็ใส่ใส่ Blade Mail มานะครับแล้วก็ไม่ติดสถานะนะครับสาม turn โอ้โหครับไม่ต้องมีตัวกันสถานะมาให้ครับ <laughs> เคยนะผมเคยเจอมันนะครับตอนที่ผมเอาเซอินลงครับเซอินผมเนี่ยสับมันเซอินผมตายเองครับ <laughs> คิดเอาแล้วกันครับ มันไม่ต้องทำอะไรครับมันยืนเฉยๆแล้วฝั่งตรงข้ามตายครับ skill passive ของมันครับ ก็ skill ล่างครับแหมโจมตีกายภาพ ห้าเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ skill ธรรมดานะครับแต่ว่าโดนห้าเป้าหมายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้ง นี่ครับ skill หากินคือ skill บนนี่ครับ โจมตีกายภาพห้าเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะลุ buff นะครับแล้วก็ ทะลุพลังป้องกันนะครับตัวนี้ทะลุ buff นะครับ แล้วก็ทะลุพลังป้องกันนะครับ skill นี้นะครับ อืม อ่าเราไปลองดูแอนิเมชัน skill กันดีกว่าครับว่า เป็นยังไงครับผมอ่า แน่นอนครับ คู่ต่อกรที่ สูสีที่สุดนะครับกับ เอ่อตัวละครทุกตัวก็ปุกกี้ครับ <laughs> นะครับตีธรรมดาครับ แทงเหลาเข้าไปครับ มันเหลาหรือดาบหรือหอกไม่รู้ครับ <laughs> เหมือนกับพวกอัศวินยุโรปใช้นะครับนี่นะครับ โจมตีธรรมดาครับโจมตีติดคีครับเปิดพ่นอีกโอ้โหเนี่ย อ่า ตีธรรมดาครับ พ่นต่อครับนี่ครับตีติดคีนะครับ skill ล่างครับ โจมตีกายภาพเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งครับ โอ้โหครับดูครับ อลังการงานสร้างเหลือเกิน อยากเห็นตอนที่มัน awake ครับนะ ขนาดเดโรนยัง awake ได้ครับอ่า แล้วเจฟนี่มันจะขนาดไหนครับนะ อาจจะกลายเป็น <laughs> พาทุกคนบิน แหลงบินสูงเลยครับอ่าซึ่ง ขนาดมีมันตอนนี้ก็แหลงก็ หลายๆคนก็บินสูงเหมือนกันนะครับถ้ามันเวลสี่สิบและสี่สิบหกครับ อ่า skill ล่างครับโจมตีกายภาพเป้าหมายครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนี่ครับ พ่นเข้าไปอีกทีนะครับ อ่า skill บนครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหปืนใหญ่ <laughs> ตัวเล็กๆนี่กินปากนี่ สุดจะทนครับนี่ครับ อ่าห้าเป้าหมายครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะลุ buff แล้วก็พลังป้องกันครับ skill นี้แรงนะครับ น่าทะลุ buff นะครับ ดูครับ ดุมโอ้โห แหมดีไม่ดี awake มามันปรับ skill สอง skill ทะลุ buff ด้วยนะ <laughs> ขี้แตกครับอ่าเนี่ยครับเจฟ อ่าแน่นอนครับเจฟนะครับ ทีมถึก meta ถึกก็ยังเหลือๆให้เห็นอยู่นะครับตอนนี้นะครับ อ่า โดย skill ด้วย อ่า passive skill นะครับก็ถือว่าเป็นตัว Seven Knight ที่ โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยครับเพราะว่า สะท้อน damage ได้นะครับ แล้วก็ป้องกันสถานะด้วยตัวของมันเองได้ครับ ไม่โดนขัดว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ถึกนะครับ <laughs> โดยส่วนมาก meta เก่าๆนะเขาจะเล่นเน้น ถึกๆนะครับแล้วก็คิคินะครับ ถือว่า นี่ครับ skill นี้เป่าเข้าไปนี่ หงายทั้งทีมครับห้าเป้าหมาย เพราะมันทะลุ buff แล้วก็ defense นะครับอ่า เดี๋ยวลองไปลองใช้เจฟฟาร์มดีกว่าว่าเป็นไง นะครับ มา มาลองดูครับ skill ล่างกันครับ นี่ครับ ห้าเป้าหมายครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งโอ้โหหงายครับร่วงครับ <laughs> skill บนครับนี่ครับ อ่าห้าเป้าหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ทะลุ buff แล้วก็ defense ครับ skill นี้ นะครับ ดูครับมาแล้ว โอ้โห โอ้ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ skill นี้ พอมันทะลุเลยนี่ครับ อืม แล้วก็มันโจมตีกายภาพครับโอ้โห ครับ อ่าก็ราวๆนี้ครับเจฟนะครับ อ่า เราลองไปลง พี วี พี ดูก่อนครับว่าเป็นยังไงครับผม อ่าไหนๆก็มาแล้วครับเจฟครับอืม มี Seven Knight มาแล้วก็เล่นทีม Seven Knight ไปเลยครับนี่ครับ อ่ะมีลูดี้มี เจฟมีสไป <laughs> มีลาเชลแล้วก็มีเดลโลนครับอ่า ลองดูครับทีมนี้จะ work หรือเปล่าครับ มีสไปกันสถานะ อ่าลาเชล เวฟครับ ลดพลังป้องกันลดพลังโจมตีครับเอาเข้าไปครับ อ่ามีเดลโลนครับมาเพิ่มพลังโจมตี ลูดี้มา เพิ่มความถึกเจฟนี่ก็ damage ครับ เหมือนจะ work นะครับทีมนี้แต่ว่า <laughs> เลเวล คือผมเป็นสายสะสมนะเลเวลก็แค่นี้ครับเจฟก็ นี่ครับ ของกากาก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ลุยกันดีกว่าครับเป็นยังไงครับ มา โอ้โหเจอทีมเดโลนครับน่าจะเอาเวกมาแล้วครับดูเนี่ย <laughs> สีฟ้ามาเลยครับอย่างนี้ โอ้ลิโป้อลิเซียเอาเลยครับ เดโลมาสับ นั่นไงครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลงชิบหายแล้วครับ ลิโป้เร่ง turn อืม ดูดีกลางโลกครับ โอ้โหมาอีกแล้วลิโป้ครับ โอ้โหลาเฉียวผมจะม่องแล้วเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้ออก skill สักอัน เอาเลยเฮ้ยนี่ครับ stun ไปน้องบึ้ม อ้าว stun ตัวเอง เจอสะท้อนสถานะครับ หมอนเกงกีบึ้มมาครับเรียบร้อยครับม่องไปแล้วลาเชล โอ้โหเจฟครับพ่นครับ ฮารุบับอ้าว เฮ้ยล่วงเหมือนกันเว้ย โอ้โหดีลอนมาเนี่ยอันตรายครับตัวนี้ เมตาทีมยุคนี้ครับต้องดีลอนครับดูสไปผม <laughs> ไปแล้ว เดลอนก็ติดใบครับเออ ลีก็ ต่อยหน้ารูดี้ไปครับ โอ้โหครับดูครับ มาอย่างที่ครับ แล้วก็มองไปครับ มา ลองดูเดี๋ยวเจอจุยพีครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาจุยพีลงหรือเปล่านะครับ โอ้ทีมกับหุ่นกระป๋องมีไข่โอ้ ทีมนี้ครับ ดูตีทีเดียว โอ้น่าจะเรียบร้อยครับทีมเรา อือหือนี่ครับ <laughs> นี่ครับ ถึงมีจะมี Seven Knight ห้าตัวครับ ก็ใช่ว่าจะชนะนะครับเนี่ยโอ้โหครับล่วงไปแล้วครับลาชิว โอ้ดีลอนมาครับ โอ้โห ใบหมูครับ หายเกลี้ยงครับ เหลือลูดี้ตัวเดียว เจฟเรายังไม่ได้ ออก skill อะไรเลยครับ โอ้ลินมาครับโอ้โหดูครับพ่นครับ เปิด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  เรียบร้อยครับ มายังไม่ยอมแพ้ครับ เฮ้ยมัน Seven Knight ทั้งทีมนะเฮ้ย แค่นี้สู้ไม่ได้วะ <laughs> ก็เลเวลน้อยครับต้องทำใจครับดูครับทีมก็โหลีสี่สิบครับ เซอินซัมแปดอย่างเงี้ย น่าพ่นเลยครับปูด อ่า ได้แค่ขนตูดไม่ครับ <laughs> โอ้ขามามาครับดอกนี้ อ่ากลางโลกแล้วครับรูดี้ โอ้เจอลีตบอ่ะครับ โอ้ ถึงขนาดไหนเจอไอ้นี่ตีเข้าไปนี่ก็เรียบร้อยครับ มาแล้วครับสับแล้วครับสับซีอินครับ นี่แน่ เก่งเหลือเกินกับผู้หญิงครับ อ้าวโดนเหมือนกันครับ โอ้ฝั่งนู้นก็สับเหมือนกันครับอ่ารูดี้ล่วงครับ มา โดดแล้วครับเจฟพ่น ไม่เข้าครับไม่ทะลุบับนะครับตอนนี้ อือเจฟผมไปแล้ว มาเดี๋ยวโลนครับ อือหือ มาครบเจ็ดตัว อือหือใบเปล่าโอ้ติดใบแค่คำมา <laughs> ล่วงครับ โอ้โห รู้สึกว่าจะงานหยาบแล้วครับแบบนี้ อือหืออือหืออือหือ ลาเชล ก็ได้แค่นั้นแหละครับ น่าจะม่องไปครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห แม่ สรุปครับ <laughs> Seven Knight ห้าตัวนี้ไม่ work ครับ อืม ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เวลมันน้อยครับนะครับ ไม่ได้ใส่ของ อันนี้ด้วยครับ มา เรามาลองใหม่ครับ อ่า เจฟยังยืนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเอลิเซียเข้ามาครับ อ่า แล้วก็ลิ้นมาครับ อ่า เอาเข้าไปครับ ลิปโป้เนี่ย สี่จักรพรรดิไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ อืม เทโอดีไหม เอดีกว่า อ่า นี่ทะลุเกาะไปเลย มา นี่ครับ ดูซิว่าเจฟจะช่วยอะไรเราได้ไหม แค่วิวสามสิบเราไม่ต้องซีเรียสครับ อันนี้ลอง ลองเอ่อ test ตัวละครไปมานี่โอ้โหแรงตกครับจาก สองพัน ลงมาเหลือ พันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้ <laughs> แพ้รัวๆครับ อืม น่าพ่นไปครับนานแล้วครับ ลิปโปทะลุ buff ครับ ดูครับ อย่างน้อยก็ล่วงสองละนี่ครับ มันคงไม่เกิดนะครับ ใคร ลิปโปมา ลิปโปโดด เล็ง turn ครับ เอ็ดสับไปครับ โอ้ดาบหักครับ ไม่เข้าครับ อ่า โอ้โหนี่ทะลุ buff ตัวนี้ ต้องเอามายืนกับสี่ครับเจฟผมนี่ยังยืนนิ่งครับ อ่ามาแล้วครับพ่นครับปูดนั่นครับ โอ้โหซีอินนี่เกือบตายนะครับเนี่ย อือหือเอ็ดล่วงครับ แต่ยังฟื้นครับนั่นแล้ว เจฟโดนแล้วครับปืดอ่า โอ้โหแต่ไม่ทะลุ buff ครับ อืม skill ล่างเจฟไม่ทะลุ buff นะครับโอ้โหกระเด็นแล้วครับเจฟผม ต้องอาศัยลิโป้โดนแล้วปื้นนะครับ ครับอ่ะเอลิเซีย อยู่ล่างหน่อย ไม่เข้า อ้าวหงายเลยครับซีน อ่านี่ยังพอได้ลุ้นครับ แต่อย่างน้อยเจฟก็ได้ออก skill แล้ว มาลุยต่อดีกว่าครับ ไปครับ แม่ เจอทีมซีอีกแล้ว โอ้โห ทีมนี้ครับ เดโลนครับ เซอิน นะครับ โอ้โห บอริต้า ลุกครับ อ่า แล้วก็ไข่ด้วยครับ อ่า ลิ้นเป่าไปครับ ปืบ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  โอ้โห นี่ครับ สับครับ แหม ยังติดครับ ยังติด ติดอมตะลิ้นอยู่ครับ อ่า เลโป้ skill นี้ทะลุ buff ครับ ไป มาแล้วโดดแล้วครับ บอริต้า บอริต้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ย โอ้โห ลิ้นเกือบตายครับ เอเลเซีย skill ล่างครับ อัดไป นี่ ยังครับ โอ้เควียงใส่ใครเนี่ย ลิ้น ตกมังกรเลยครับ อ่า skill บนเอเลเซียครับ อัดไปครับ ไม่แน่ อย่างน้อยก็ล่วงไปหนึ่งอะ อ้าวล่วงสองครับ อ้าว โอ้บอริต้าเวงแล้วครับ ชิบหายแล้ว เร่ง turn มาหน่อยดิโป้ เจฟโดดครับ ปึ้ม บูโอ้โห ไม่เข้าครับ อือ ชิบหายครับซีอินวีครับ อ่า สับเลยดีกว่า นั่นแหละ เอ็ด อ้าว นี่แหละ นี่แหละ จัดเลยน้อง นี่แน่ เรียบร้อยครับ ปิโป้โดด อ่า ใครยังมึนอยู่ครับ ใครยังมึนอยู่ ใครยังมึนอยู่ เรียบร้อยครับ อย่างน้อยเจฟเราก็ยังมีบทบาทขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อ่า นี่ครับ อ่ะ ไปรัวๆเลยดีกว่าครับ กำลังห้าวครับ เสียเพชรก็เอาละอ่ะ เจฟครับ มา อ่าสำหรับสาวกทีมเจฟนี่ ก็ มันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ของผมมันแค่เวลสามสิบครับ เออ ผมเจอคนที่มีเวลสี่สิบสี่สิบหกนี่น่าจะ รู้พิษสงมันดีครับ ตัวนี้ครับ มันโหดอยู่แล้วนะครับเจฟ อ่า ยิ่งทำต่อไปนี่มีเอาเวกออกมาเนี่ยผมว่า น่าจะเถื่อนสัสๆเลยครับ จริงๆ ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามันมันยังใช้ดีครับ แต่ว่า อาจจะมีเดลโลนออกมานะครับ อ่า เอาเวกแน่นอนครับ คนมาใหม่ๆก็ต้องเห่อของใหม่ครับ อ่ะ คุณไปคุณมาเจฟล่วงไปแล้ว อ่า เรายังมีเอทครับ สไปโดดสับ ไม่เข้าแล้วครับ มีการสถานะจากเอลิเซียครับ อัดเข้าไปครับ skill ล่าง เฮ้ย ฝั่งนู้นมีคิริเอลครับ โอ้โห กันสะท้อนไม่น่าละเจฟเรา โอ้โห ยิงเนี่ยครับ โอ้โหครับ stun หมู่เลยครับนี่ อ่า เรามีแค่เวลสามสิบทำอะไรได้ครับ โอ้โหล่วงครับ เอาดิครับ เอ็ดมา เอ็ดมาก็ หักดาบโชว์เลยครับนี่ ล่วงไปหนึ่ง โอ้เวลสี่สองครับ โอ้โดดมาแล้วครับ โดดมาแล้ว อย่านะครับ อย่านะครับ โอ้ยังยังยัง อ่าเป่าแล้วครับ โอ้แต่เขาเวลสี่สิบสองนะครับบาดิต้านี่ถือว่า โอ้โหเนี่ยมาแล้วครับอวิก หงายหรือเปล่าทีมเรา โอ้ยังไม่หงายครับลิโป้มาครับ สักอย่าง นะ อีกสักทีนะนี่ครับ อีกสักทีเป็นไร โอ้โหยังไม่เข้าครับ มันกันกี่เทิร์นวะ อ้าวหงายครับเอา <laughs> เจอลิ้นติดติดสปีดครับ มา ไปต่อครับเรา นานๆครับเจฟ เนี่ยรู้สึกว่า ไต่แรงไปเลยนะครับ เจฟจะพาบินหรือเปล่า อย่างน้อยถึงจะตายก็ยังแต่โอ้ฝั่งตรงข้ามก็มีเจฟเหมือนกันครับเอา เจฟเจอเจฟครับ สับเลยครับ โอ้ดาบหักครับเอส สับไม่เข้าครับพ่นโอ้โหทะลุบับ อ้าวล่วงครับเจฟ เอเลเซีย skill บนครับ หายไหมหายครับ ตกมาไปครับลิโป้ อ่า ของเรามีมี skill ล่างครับ เอลิเซียอัดเข้าไปครับนี่ครับ โอ้โหอย่างอย่างดีแล้วไปตีเจฟ เจฟเจฟหุ่นพ่นหน่อยลูก โอ้โหอันนี้เล็ง turn ไปครับ ล่วงครับเจฟผม อ่า skill เวกเลเซียทำงานแล้ว เฮ้ยฝั่งนู้นเหลือตัวเดียวหรือเปล่าวะ ยังนี่หว่า อ๋อเซอินตัวหนึ่งครับ มา หลินก็พ่นครับไป อือหือนี่อันตรายครับเซอิน มันไม่มีอะไรครับแต่ damage มันหนักครับ นี่ยังติดอมตะอยู่ครับมา ทะลุทะลุ ทะลุครับนี่ครับ ยังฟื้นมา ฟื้นมาลิโป้เร่ง turn ไหม โอ้โหยัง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 อย่าปล่อยให้ยืนนานครับ นี่ครับสอง turn เร่งไป อีกหนึ่ง turn นี่ครับอีกหนึ่ง turn ไปเป็นลมไปเลยครับทิว ล่วงไหม เรียบร้อยครับ ลูกศิษย์ ฆ่าอาจารย์ไหมครับ โดยรู้สึกว่า ขึ้นพันแปดหรือเปล่าครับมีเจฟนี่เอาแล้วครับนะ น่าจะขึ้นได้นะ มา จัดยาวๆครับ อันนี้คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับไต่แรง พี วี พี โอ้โหเจฟอีกแล้วครับฝั่งโน้นสี่สิบแล้ว สามสิบเว้ย โอ้โหเดลอนเดลอนสับทีครับ โอ้โหครับดูครับ มา เอ็ดเรา หักดาบโชว์แล้วบึ้ม หายไปสองโอ้โห โอ้โหเอ็ดก็มาครับอ่ะเอ็ดเขา ตายเอง <laughs> เจอเจฟสะท้อนครับโดดอ่ะพ่นอีกทีครับ โอ้โหนี่อย่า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 ให้โรลี่ออก อ่าเสียไปหนึ่ง นะครับเรามีอะไรดีวะ ชิบหายแล้วครับ บึ้ม โอ้โหเฟลิเซียก็ไปครับ อ่าอัดลูรี่ไปก่อนนั่นนะครับ ยิงยิงเล่นๆครับตอนนี้มายืนยิงเล่นๆยิงเล่นๆอีกทีครับ นี่เร่งไปครับเร่งเทิร์นไป อ่า นั่นแหละครับเรียบร้อยครับอ่า เห็นไหมครับเจอสะท้อนเจฟเข้าไปครับ <laughs> มา เฮ้ยน่าจะ พันแปดโอเคครับแหม ก็ประมาณนี้ครับใช้เจฟซึ่ง ของผมก็แค่ เวล สามสิบเองนะครับก็ก็แก๊กๆครับซึ่ง ถ้าจะให้แบบฟูลจริงๆครับก็ต้องสี่สิบอยู่แล้วก็หรือไม่ก็สี่สิบหกนะครับซึ่ง เหมาะสำหรับยืนทีมถึกนะครับซึ่งผมไม่มีครับมีแค่รูดี้ นะครับอืมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับผม อ่าสรุปเลยแล้วกันครับสำหรับเจฟนะครับก็แน่นอนครับ Seven Knight ตัวนี้ โหดเถื่อนแน่นอนครับนะแต่ว่าของผมนี่อาจจะแค่เวลสามสิบ ของที่ใส่ก็กระล็อกกระแลกครับกักขากนะครับ ยังไม่ได้ปั้นแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแค่มาลองอรีวิวให้ทุกคนดูนะครับอ่า นะครับแต่ว่าตามที่เคยเจอมาครับมาเวลสี่สิบหรือว่าเวลสี่สิบหกหรือว่าตามที่เคยเห็นมานะครับ คือเถื่อนมากครับตัวนี้นะครับ ด้วย passive นะครับ ก็สะท้อน damage นั่นแหละครับ <laughs> ยิงแรงมาพี่ก็แรงกลับครับ นะครับถ้าไม่เจอตัวกันสะท้อนให้ทีมอย่างคิริเอลหรือว่าเทโอมานะครับ อืม ก็คือ มีสิทธิ์จบชีวิตเลยครับฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าไม่มีทีโอติดมานะครับ หรือไม่ก็คิริเอลมากันให้นะครับอ่านี่ครับ สะท้อน damage นะครับ คือแรงมากครับตีแรงก็โดนกลับแรงนะครับอ่าหมายถึงว่าโดนคนละห้าสิบแล้วกัน <laughs> ครึ่งๆนะครับอ่า สำหรับเจฟนะครับแล้วก็ skill นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับเพราะว่ามันโจมตีภาพห้าเป้าหมายนะครับ แล้วก็ skill บนนี่ ห้าเป้าหมายทะลุ buff แล้วก็ defense นะครับแรงมากนะครับตอนนี้ ซึ่งตามที่เคยเห็นมานะครับเจฟนะครับยืนหลังนะครับ ก็ได้นะครับยืนหน้าก็ได้นะครับ meta นะครับ meta ยุค ก่อนก่อนก่อนนี้นะครับไม่ไม่ใช่ก่อนก่อน เพิ่งจะมาเปลี่ยนช่วงมีเดรอน awake มานะครับหรือไม่ก็พวก หน้าสามหลังสองนะครับที่มีหลินมีเทโอเข้ามานะครับก่อนก่อนนี้จะเป็น ทีมเจฟนะครับ ยืนทีมถึกนะครับด้วยมีเลลูดี้อ่านะครับ มีลุกมีซันซิเลอร์มีเอลิเซียนะครับอ่าหรืออาจจะเปลี่ยนจากเอลิเซียเป็นน็อกนะครับเป็นถึกเดสนะครับแล้วมีเจฟยืนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เถื่อนสัสๆครับ <laughs> เอาลงยากนะครับบอกไว้ก่อนว่าเจอทีมนี้แล้วโอ้โหทั้ง damage จากเจฟนะครับแล้วมันเถื่อนมันเถื่อนคือมันถึกนะครับทีมถึก นะครับทีมนั้นนะครับเป็นเป็นทีมที่โหดมากนะครับเป็นเคยเป็น ทีมที่ rank อันดับหนึ่งเขาใช้นะครับแต่ว่าตอนนี้ meta มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ด้วยการมาของนี่ครับเดโรน awake ด้วยนะครับ เจฟก็ดูตกๆไปนะครับอ่าตอนนี้ meta ก็เปลี่ยนแล้วแต่ว่า สำหรับคนที่มีแน่นอนครับเขาก็ต้องใช้อยู่แล้วครับ ยิงเวลเวลสี่สิบเวลสี่สิบหกนะครับก็ต้องรอ awake อีกทีนะว่ามันจะกลับมาหรือเปล่าหรืออาจจะมี awake หรือเปล่า นะครับสำหรับคนที่มีสำหรับอ่า rank ระดับล่างอย่างผมนะครับหลายๆคนอย่างเงี้ยพันกว่าๆเจฟใช้ดีแน่นอนครับนะครับในกรณีที่เรายังไม่มี อ่าสี่จักรพรรดิมันหายากนะอ่านะครับเจฟก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับตัวทำ damage หลักได้นะครับ อ่าโดย skill ก็ถึกพอสมควรครับแถมไม่ติดสถานะนะครับ อ่ามีกันสถานะในตัวของมันเองสาม turn นะครับอืม ถือว่าแรงทีเดียวนะครับ ส่วนตัวแก้ทางก็ประมาณพวกสายกันสะท้อนทั้งหลายนะครับอ่าหรือไม่ก็พวกเปลี่ยน information หรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งการยืนนะครับของเจฟนะครับ ปกติอาจจะยืนเจฟยืนหลังนะครับแต่เปลี่ยนมายืนหน้าแต่ว่า skill สะท้อนนี่มันก็เถื่อนอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีพวกกันสะท้อนมานี่ก็จบนะหรือไม่ก็พวกอมตะเป็น turn เอ้ยไม่ใช่เป็นครั้งนะครับ อย่างลิโป้นะครับมาตีนี่ก็ ถ้าไปครบครั้งมันก็ยังไม่ไม่สะท้อนนะครับไม่ไม่มีผลนะครับสะท้อนนะครับ อ่าพวกอมตะเป็นครั้งนะครับแค่นั้นแหละครับ นอกนั้นคือ ถ้าไม่มีการสถานะสะท้อนกับ อมตะเป็นครั้งมาก็คือจบเห่ครับ <laughs> เจอเจว่าไปนี่จบเห่แน่นอนนะครับสำหรับใครที่มีก็แน่นอนมันสมควรใช้อยู่แล้วครับอ่า สำหรับรีวิววันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่มา รับชมเข้ามาติดตามกด like subscribe ทุกคนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ